ความดิบความสดของซาวด์ดนตรี alternative ในยุค เก้าสิบ หรือยุค เก้าสิบ จะกลับมาอีกครั้ง ในเทศกาลดนตรี Sonic Attack สองพันสิบสอง ninety The Best ที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ สี่ สิงหาคมที่ไบเทคบางนา ดีเจซีส นรเศรษฐ์หมัดคง Music Director ของงานนี้เปิดเผยว่า งานนี้จะเป็นการรวมศิลปินในยุค เก้าสิบ ที่ยังมีผลงานนำกระแส pop culture ให้เห็นอยู่ในยุคสมัยนี้ สิบสาม วงด้วยกัน พูดชื่อวงดนตรีไปก็ต้องร้องอ๋อแน่ๆ เพราะมีวงดังอย่าง Modern Dog Blackhead พี โอ พี และสี่เต่าเธอร่วมอยู่ด้วย และที่เซอร์ไพรส์จริงๆก็คือ งานนี้ได้วง Britpop ระดับโลกจากอังกฤษอย่าง Suede มาร่วมแสดงให้ชมอย่างจุใจอีกต่างหาก ดนตรี alternative ในยุค เก้าสิบ เมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้ว ถือว่ามีอิทธิพลต่องานเพลงในยุคปัจจุบันเป็นอย่างมาก ดนตรี alternative ทางฝั่งอเมริกาที่ดังคับโลกก็คือดนตรี grunge ซึ่งมีวงเนวาน่าเป็นเสาหลัก ส่วนฝั่งอังกฤษมีแนวดนตรี Britpop เท่ๆ อย่างวง Oasis Blur Pulp Suede ฝั่งเมืองไทยก็ไม่น้อยหน้า ศิลปินสายนี้ที่มีผลงานดังๆ ก็ได้แก่ วงพลาว ออนอารี สี่เต่าเธอ Blackhead และ Modern Dog เป็นต้น